สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพ่อเมืองลาวนะครับ มาให้พ่อเน้นให้พ่อย้ำให้นะครับท่านผู้ชม มาหาพ่อเพิ่นต้องงวดแล้วครับผม งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ถือว่า อ่าพ่อเพิ่นฟันแม่นนะพี่น้อง เข้ามาแล้ว สี่ งวด นะครับ ตั้งแต่งวด แปดเจ็ด สองศูนย์ นะครับ หกศูนย์ศูนย์หก นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เข้าทั้งเก้าหนึ่งตรงๆ แล้วก็ตัวเน้น หกสี่ มา สี่หก นะครับ มาหาพ่อเพิ่นแล้วแหละพี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ว่าไปหาพ่อเพิ่นอีกเด้อบ่าวเฒ่าเด้อให้พ่อเพิ่นย้ำให้อีกแน่ นะครับมื้อนี้ก็เดินทางมาหาพ่อเพิ่นอีกนะครับไม่พ่อเพิ่นเน้นย้ำให้ก่อนออก แอบนะครับพุ่นละ พ่อเพิ่นนั่งอยู่พุ่นพี่น้องนะครับอยู่หน้า อ่าองค์พระประธานใหญ่องค์พระพุทธรูปใหญ่ พ่อเพิ่นกับปฏิบัติขัดถูอยู่วัดนี่แหละพี่น้องวัดป่า นะบ้านพ่อเพิ่นก็อยู่ข้างในพี่น้อง นะบ้านพ่อเพิ่นก็อยู่ข้างในนี่แหละ นะครับพ่อเพิ่นจะออกมาทำความสะอาดออกมานั่นออกมานี่อยู่วัดเอาพี่น้องไป อ่า เข้าไปหาพ่อเพิ่นนำกัน อ่า มื้อนี้นะครับก็มี เอฟ ซี นะครับเพิ่นฝากน้ำใจไม่พ่อเพิ่นนำนะครับผมก็สาธุบุญขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นนำ นะครับให้เพิ่นได้โชคได้หมานอีก นะครับ อ่า ก็จะมาย้ำนะครับเลขธูปปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ให้นำเด้อพี่น้องเด้อจะบ่ได้จุด บ่ได้จุดอีกพี่น้องเพราะว่าจุดครบสามงวดแล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สาม นะครับก็จะมาย้ำให้นำ นะครับแล้วก็บ่าวเฒ่าก็จะได้เดินทางเนาะพี่น้องเนาะนำผลไม้เก้าอย่างมาไหว้ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่ นะครับก็จะได้สร้าง นะครับบ้านนี้ก็จะได้สร้าง หลังคาหอปูให้ไหม อ่าเอาจังมาฟังจังมาเว้านำกันกับพ่อเพิ่น สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
ดีพ่อสาวแม่น ไข้สามมื้อเลย
ว่าสบายสิพ่อ
แม่นต้องมากินยาครับ
ค่ะ
อ่าเอานะครับเมื่อนี้เดินทางมาหาพ่ออีกนะครับอ่าขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นฝากน้ำใจไม่พอเพิ่นนำ อ่าพ่อ
เออ ให้โชคให้หมานงวดต่อไปเด้อมื้ออื่น
โชคให้มาอีก นะพ่อเนาะให้เฮงๆนะพ่อนะว่าเออ
ให้โชคให้หมาน
เอาพ่อ
โชคให้หมานงวดต่อไป
อ่า ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่จุดธูปครบสาม
ครบสามแล้ว
สามงวดแล้วนะพ่อเนาะ
เราเลี้ยงเขาเฮ็ดนั่นนะเขาจังขอไง
อ่า งวดนี้ให้ได้โชคนำปู่อีกนะพ่อเนาะ
แม่น
อ่างวดนั้นมาจุดปู ก็ได้ทั้งศูนย์หก ทั้งสองเก้าเก้าสองงวดแรกแล้วปูเนาะ
แม่น
งวดที่สองศูนย์ห้าหก นะครับบ่เข่านะพ่อเนาะ
บ่เข้า
งวด
งวดสามจังมา
งวดงวดที่สามนี่ได้อ่า จุดได้ เจ็ดหกเก้านะพ่อเนาะ
หกเก้า
เจ็ดหกเก้าเดี๋ยวจะย้ำให้นำอ่าจะมาไหว้ปูวันที่สิบแปดนะพ่อเนาะ
สิบแปด
สิบแปดตอนเช้านะพ่อเนาะ
ตอนเช้า
อ่าสิบแปดตอนเช้าแล้วก็แล้วก็จะมาคุยกับครูบาเพิ่นนำเรื่องสร้างอ่าเรื่องสร้างหลังคา
แม่น
อ่าให้ปูหอปูปลาขาวนะพ่อเนาะอ่าก็จะได้นำปัจจัยมาถวายเพราะว่าให้ครูบาเพิ่นเป็นคนดูแล
บ่มีแค่อยู่ได้เมื่อคืนนี่สามองค์นั่นเท่าแล้ว
เออฝันที่พ่อ
มุงหลังคาเอากระดาษเช็ด <laughs> สาดขาดก็นี่ใส่ซอยเขาน้อยเสียสาดในตู้ไปให้สนอก
เอา อ่ะอันนี้ฝันเมื่อคืนนี่พ่อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อคืนนี่ สามองค์เท่าๆ
ป๊าด
ฝันสามองค์
ธุดงค์มาโอ้เป็นแต่อยู่ว่าอยู่ในเหนียวสนิอยู่ข้างกุฏนั่นแหละ
เพิ่นว่าจังไดก็พ่อเพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่ามาอยู่น้ำ
มาอยู่นำอยู่ข้างกุฏครูบาน่ะ
หลังกุฏขึ้นมาเนี่ยมองทางโน้น
หลังกุฏเออ
ผัดกุฏผัดเอากระดาษมุงหลังคาได้บัดนี้
อืม
อีกผู้หนึ่งนั่นสาดปูก็ว่ามีพ่อเลยเอาสาดไปปูเพิ่นเอาสังกะสีสันๆมานั่ง
อืม อืม
ปูมาไหนก็น้อยคารวะกราบแน่สนอก
อืมอืม
สามองค์
บ่แม่นเพิ่นอยากได้หลังคาหรอบ่พ่อ
จังหวะนี้แล้วประมาณ
เออ
<laughs> ตอนให้ครูบาฟังอยู่เช้านี้
เออ ครบสามงวดแหละพี่น้องนะครับสงสัยเพิ่นอยากได้หลังคาแล้ว
แม่นว่าบ่มีหม่องอยู่แล้วอยู่ห้องน้ำจังเฮ็ดใหม่เนาะปู่บ่มีห้องน้ำได้สนอกเข้านำกันก่อนเด้อสนอกพ่อวางที่
อืม อ่า อ่า โอ้ อืม
<laughs> เอาครูฝันลายแล้ว <laughs> สนอก
เออ เอานะครับพี่น้องสาธุบุญกับ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นได้ร่วมสร้างนะครับบ่าวเฒ่าก็ออกอ่าส่วนตัวบ่าวเฒ่านำได้อพี่น้องได้แม่หมูนำแล้วก็มี เอฟ ซี เดี๋ยวจังจะอ่าบอกบอกให้ฟังได้อพี่น้องเนาะมือพุละวันที่สิบแปดพุละมาเนาะพ่อก
วัน็ที่สิบแปด
จะได้ครู่บาเพิ่นให้สร้างเขามาสร้างหลังคาให้ปูปลาขาวอ่านะพ่อเนาะวันที่สิบแปดตอนเช้าบ่าวเฒ่าก็จะนำผลไม้นะครับผลไม้เก้าอย่าง
เข้ายาง
อ่ามาไหว้ปูก่อนเพราะว่าขอครบสามงวดแล้วนะครับงวดนี้ปูก็จะให้โชคให้มาอีกแล้วนะพ่อเนาะ
แมน
เออ
มาแล้ว
เอานี่ท่านผู้ชมอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับพ่อเมืองลาวเข้ามาแล้วสี่งวดนะครับงวดที่ผ่านมานี่เก้าหนึ่งนะครับมาตรงๆหกสี่ตัวเน้นมาสี่หกอ่าถือว่าเออนี่ท่านผู้ชมพ่อถือว่าฝันแม่นนะพ่อเนาะ
เราจะเรียนเยอะ
เออ <laughs> เออหันไปพ่อเออเอาท่านผู้ชมนะครับเมื่อคืน
คืนนี่ฝันเห็นแต่ปู
อืม
เลยให้พ่อไปมองที่คอกินข้าวเปียก
อืม
พ่อมาแต่ผุนได้จังมาเห็นปู
อืม
ว่าสิขายที่ให้เจ้าขายจังไหนป้าซ่าตัวนี้พ่อว่า
อืม
ไปเลาะเบิ่งไปเลยเห็นตัวขอมอยู่ในพ้นใหญ่ๆที่ฝังผีไม่แห้งหลายๆนะ
อืม อืม
ค่ะพ่อ
ถากไว้พ่อบ่ไปเข้าไปแล้วพ่อก็อยู่ทางนอกไปเห็นมะกล้วยสุก
อืม อืม อืม
หอยตกต้นเต็กๆแล้วพ่อก็จ้องมาเอาบักกล้วยกันมาถูกว่า
อืมเห็นได้ไงพ่อ
โอ้
<laughs> บักกล้วยสุก
เออ
กล้วยสุก
อืม
เออหน่วยห้าวผิวกล้วยพะโล้แหม่กล้วย
ค่ะ
เออ
มันขึ้นใหญ่เลย
เออ
ติดในหนทางเขาก็บ่เอาพ่อว่าพ่อเลยจองลงมา
อืม
<laughs> พ่อก็มีแต่
อะไรก็จ้องจะอะไรพ่อ
อยู่มองไงที่เขามาขอกินข้าวเปียกนั่น
อื
ก็จะขายที่ไปแล้วพ่อใหญ่ย่อมจะขายของป้าซ่าไปแล้วไปซื้อแล้วพ่อว่า
ม เออ
ไปเลาะมึงรู้พ่อบ่เลาะพ่อไปเห็นกล้วยสุกแล้วเอากล้วยสุก
เอาให้
แล้วก็มา
ให้พ่อย้ำให้ อืมจะได้พ่องวดนี้มั่นใจตัวใดเอาที่พ่อให้ ชุดที่พ่อให้ต่องวด อ่า
คืนวันที่สิบสามนั่นพ่อฝันเล็กน้อยแฝดเอาไก่มาขายให้พ่อ
อืม
โอ
อืม้
อุ้มไก่มาโอ้ยสูงคือขี้ไล่แท้สันดอกขี่จักรยานมา
อืม อืม
พ่อใหญ่เอาไก่มาขายเจ้าหกสิบน่ะ
อืม
หกสิบไก่กับคนก็คือกันแท้พ่อว่ามันเอาไก่มาง่อยไล่พ่อนี่
อืม
ไก่จะตกปุกลง
ครับ
ขึ้นอีก
เอาพ่อ จะย้ำตัวใดให้ เอฟ ซี งวดนี้
กันไอ้นี่แล้วหาเก้าเก้าหานี่แล้ว
อืม นี่ท่านผู้ชมที่พ่อเพิ่นให้ต่องวดนะครับเนาะอ่า ไอ้นี่ฝันจะย้ำชุดใดพ่อ
ฮะ
ชุดใด
จุดไอ้
ชุดที่ฝันได้
ว่าว่ามันสิแม่นนั่นแหล้วได้กล้วยสุก
เออ ฝันในกล้วยสุก
แม่น
อืม อืม
สามคืนฝันอันเดียวกันซ่อนซ่อนอยู่
อ่า
อืม
มักตัวใดละพ่องวดนี้มักตัวใด
เทิงมาเก้าสองพร้อมเด้
อืม
ฝันเขาแก่ศพลงศพแห่มาละมะแบะเขาต้นลำไยพ่อประดับลงสีชมพูอย่างดี
อืม อืม อืม
ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่พ่อเก้าสองแม่นบ่ค่ะ
สองเก้าสองสองเก้า
สองเก้า
อืม
เออ
ค่ะ
สมัดตัวใดเลยดอก เด็กน้อยสองคนแฝดอุ้มไก่
เอา พ่อจะจะเน้นตัวใดให้ เอฟ ซี อันนี้ที่พ่อเพิ่นให้ตองวดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับที่ให้ตองวดคือสองซีซี นะครับแล้วก็มาฝันว่าได้ จับกุ้ง
นั่น
อ่า นะครับ อืม
เน้นให้ เอฟ ซี นะเอาศูนย์เก้าสอง
หืม
ศูนย์เก้าสอง
เอาเพิ่มมาอีกบ่พ่อ
เอาเพิ่มเท่านั้น เพิ่มเพิ่มทีเดียวเท่านั้น
<laughs> เอา อืม เอานี่ท่านผู้ชมนะพ่อคนมา เพิ่มศูนย์เก้าสองให้แน่นะครับอ่ะเดี๋ยวเพิ่มให้พ่อได้อพี่น้อง
เท่านั้น
เอาท่านผู้ชมนะพ่อคนมาเอาตัวนี้กันไว้ให้น้ำในเด้อนะครับ ศูนย์เก้าสองพี่น้อง หลายคู่หลายคู่แน่งวดนี่เอาถ้ามักคักๆมักตัวใดละพ่อ
เก้าห้า
ชุดเก้าหา
แม่น
หนึ่งเก้าหาที่ว่าฝันว่าได้อ่า
เก้าห้า กุ้ง
ฝันว่าได้จับกุ้งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อฝันว่าได้มือนี่จับกุ้งท่านผู้ชมถ้าเน้นคักๆคือชุดนี้
หนึ่งเก้าห้า
นะครับ หนึ่งเก้าหา
เก้าห้า
อ่าให้เน้นชุดนี้เลยพี่น้องได้หนึ่งเก้าหาจะหลายคู่แน่พี่น้องพ่อคนว่าฝันคักฝันหลายหลักศูนย์เก้าสองเป็นยังขึ้นมาให้กันตัวนี้
เพราะว่ามันฝันตัวนี้สามคืนแหละ
ฝันมาจังไหน คือให้คือให้คือให้บ่าวเฒ่าลงให้กันให้ เอฟ ซี
ฝันว่าได้เด็กน้อยมันอุ้มไก่มาขายให้
เออเด็กน้อยอุ้มไก่
แม่นมัน
กลุ่มไก่จักโต
เด็กน้อยแฝดสองคน
เด็กน้อยแฝด
แม่นหน้าตาเดียว้กัน
โอ อ่า
เอามาตั้งใส่หลังพ่อแล้วไก่น่ะตายตกหลูลงน่ะนะ
โอ้
ค่ะ
พ่อเลยว่าทำไมมันตาย
อ้าว พ่อเพิ่นเลยว่าให้กันไว้แน่อ่าถ้าสองตัวนี่มักคักๆมักตัวใดสองตัว
สองตัวอันนี้นี่
เก้าหาคู่เดียวบ่
เข้าหาคู่เดียว
อันนี้ที่ฝันตองวดฝันว่าเอ ลูกศิษย์ปูปะขาวพี่น้องเพิ่นให้
เป็นไง
เพิ่นให้เอ่อบริวารเพิ่นมา เปิดท้องให้เห็นตัวสีแดงสองซีซี เออ นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี เนาะโอ้เบาเถามาสุงวดพ่อเพิ่นให้สุงวดมามามาทุกรอบได้ทุกรอบเออ นะครับท่านผู้ชมเอานะพ่อเพิ่นว่ากันไว้แน่ฮะมาตัวนี้
กัน คึดคึดกันไว้ตัวนี้นะ
อ่านะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็ยังเน้นให้คือ
เก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าตัวเก้า
อ่า คู่เดียวพอตัวเน้น
แมน
อ่า ถ้าผู้ใดมักชุดนี้พี่น้องหนึ่งเก้าห้าเก้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พ่อเพิ่นฝันว่าหลานเขย จากอิสราเอลมาบอก หกสี่หนึ่งแปด เอ่อเอาไว้โลเดอร์ห้าร้อยว่าสั้นอันนี้ชุดนี้พี่น้อง
แมน
เออ อันนี้พ่อเพิ่นให้กันเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เก้าสอง แต่ว่าเน้นให้เน้นชุดนี้ หนึ่งเก้าห้าอ่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอ นะพ่อเพิ่นให้เน้นชุดนี้อันนี้เบ้าเท่าตีกันไม่ให้พ่อเพิ่นกำกุ้งนับกำเป็นศูนย์ กุ้งเป็นเก้ามือเป็นห้านะครับศูนย์เก้าห้าแต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นชุดนี้หนึ่งเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้าตัวเน้น ตัวร่องตัวใดพ่อหนึ่งห้าหนึ่งเก้านี่มักบ่
แมนเอาไว้หาหนึ่ง
หาหนึ่งหนึ่งหา
แม่นหาหนึ่งหนึ่งหา
อ่าเอาจับอันนี้ ท่านผู้ชมพ่อเพิ่นเน้นขึ้นเน้นคักขึ้นนี่ครับตัวนี้ตัวร่อง
ตัวล่องตัว
อ่า หนึ่งห้าหาหนึ่งเน้นคักคือตัวนี้เนาะพอเนาะ
เก้าห้า
เก้าห้าพี่น้องเอาตัวกันคือศูนย์เก้าสอง อ่าพ่อมากันไว้ให้แน่นะครับ แต่หกสี่หนึ่งแปดอันนี้บ่ได้มักกันเนาะพ่อ
บ่
อ่า กะจีมีมักคือหนึ่งเก้าห้าเก้าห้าหนึ่งห้า
หนึ่ง
และก็ตัวร่องคือศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
อ่าเอาอันนี้ท่านผู้ชมพ่อเมืองลาว นะครับแคปหน้าจอหรือผู้ใดมักชุดสองซีซีนะพี่น้องเด้อชุดนี้ก็จะเน้นซีซีกับศูนย์สอง
สี่กับศูนย์สอง
อ่า มาหาโค้งสุดท้ายก็ได้อีกพ่อเพิ่นอีก <laughs> ให้กันไว้ให้ศูนย์เก้าสองพี่น้องอ่าแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อพ่อเมืองลาวอ่า พ่อเพิ่นให้เน้นนี่ครับชุดหนึ่งเก้าห้า นะครับผมอ่า อันนี้เพิ่นฝันมาหลานเคยจากอิสราเอลมาบอกนะครับหกสี่กับหนึ่งแปดถ้าผู้ใดมัก
สี่กับ หนึ่งแปด
อ่านะครับหลายคู่เนี่ย อันนี้เลขทูบพี่น้อง เลขทูบที่อ่าใช่ละ อยู่พี่พี่น้อง เอา อันนี้เลขทูบนะครับ เลขทูบที่พ่อเพิ่นจุดอยู่องค์พระ องค์พระนี่ครับองค์พระพุทธรูปใหญ่นะครับท่านผู้ชม อ่า จุดได้หกสี่แปด
หกสี่แปด
อ่าหกสี่แปดนะครับผม จุดได้หกสี่แปดอ้าวครับอันนี้ขีดเนี่ยออกให้ อ่า หกสี่แปดท่านผู้ชมนะครับ พอเพิ่นจุดได้หกสี่แปดนะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยกันเป็นเก้าสี่แปดให้นำหกเป็นเก้านะพาผู้ใดมักชุดนี้หกสี่ก็ตรงกันกับไอ้หลานเคยบอกนะพ่อเนาะ สี่แปดเก้าสี่เก้าแปดหาผู้ใดมักเลขธูปที่พ่อจุดอองค์พระพุทธรูปใหญ่ แล้วก็ไอ้ชุดนี้พี่น้อง ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะครับอ่าย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นนำนะครับผมเนี่ยปู่ปะขาวต้นโพใหญ่อ่านะครับเจ็ดหกเก้าแต่ว่ามีหนึ่งอยู่ในน้ำพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าได้เขียนกันเจ็ดหนึ่งหกให้นำผู้ใดจะเก้าหกเจ็ดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเน้นก็คือเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกเก้าเท่านั้นนะครับก็ตรงกับเลขทูบบ่าวเฒ่าคือสองอ่าสองหกเก้านะครับอันนี้เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งกับกันไว้อันนี้เลขทูบนะครับงวดที่สามแล้วนะครับจุดขอปู่ปะขาวต้นโพใหญ่อ่าเอาว่ามักคักๆตัวใดก็มักคักๆนะ
เก้าห้า
เก้าหา
แต่ว่ามันมาแทรกตัวนี้เด้เลยอยากได้เอาสำรองไว้กันไว้
เออ
หามานะ
เออเดี๋ยวเลยอย่ากันศูนย์เก้าสอง
แม่น
อืมเอานะครับท่านผู้ชมพ่อเพิ่นเน้นชุดนี้ได้พี่น้องเด้อย้ำให้ เอฟ ซี หนึ่งเก้าห้าตัวพ่อเพิ่นเน้นเลยแต่ว่ามามื้อนี้พ่อเพิ่นเลยว่าให้กันกันตัวนี้ไว้ให้ศูนย์เก้าสองแค่นั้นละหนึ่งเก้าห้าศูนย์เก้าสองแม่นบ่พ่อ
แม่น
อ่ะเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับกราบขอบคุณขอบคุณพ่อเมืองลาว
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
นะครับ หาโชคหามานอีกนะพ่อเนาะ
บ้าวเฒ่าไม่หมูแม่น
ค่ะ
อ่าเน้นคักๆกับชุดชุดหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้า
ตัวร่องกับหาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อ่าและตัวกันศูนย์เก้าสอง
แม่น
มักตัวนี้
แม่น
ฝันได้สามขึ้น
สามคืนเพราะว่า
ก็เลยอยากให้ลงให้ เอฟซี
เขาแก้ศพมานะมาแล้วมันเลี้ยวของเงินพ่อ
อืม อ่า
บ้านเลขที่สองเก้าเก้าสองนะ
ครับ
<laughs> บอกเลยว่า
อ่า อ่า
ตายมันกระสุนแล้ว
อ่า
แห่ไปทั้งมันดอน
เอาคือว่าฝันมาเด็กหน่อยอุ้มหยัง
อุ้มไก่
อุ้มไก่พร้อม
แม่นไก่มันตายแล้วก็จะว่ามันตายแล้วหาเก้าเก้าหานั่นนะ
อ่า อ่าอืมเอานะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมให้โชคให้หมานนะพอเนาะ
แม่น
อ่าให้โชคให้หมานอีกได้อพี่น้องเด้อ
ขี่จักรยานมาแต่ดอดเขืองคนเด้เด็กน้อยแฝดคู่นั่นหัวยองๆไก่ก็คือจักคือคนแต่นอพ่อว่า
อืม อืม เออ
ไปลงไปหอดหนองกลับคืนมายังเอาไม้เจ้าพ่อใหญ่เอามาขายให้เจ้ามาขายให้เจ้าอยู่หั่น
อืม อืม
อืม ค่ะ
ไก่กับคนคือๆกันแดะพอว่า
เอา
<laughs> มันเอาไก่มางอยตกคุหลูลงมันตาย
เอานะครับ ให้โชคให้โชคให้หมานพี่น้องนะครับสวัสดีครับพ่อ
เอาสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณ